สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเติมเกม Tower of Fantasy นะครับใครสนใจเติมเกม Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถไปเติมกับร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์ได้นะครับราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Tower of Fantasy นะครับ คลิปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่เลเวล หกสิบ กันนะครับ โดยช่วงเลเวล หกสิบ ครับจะเป็นจุด checkpoint สำคัญที่เราเนี่ยจะได้ drop ของสีทองเยอะขึ้นนะครับ รวมถึงจะต้องใช้ ซี เอส เพิ่มขึ้นเพื่อต่อสู้กับ monster ที่เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยคาดว่าตัวเกมเนี่ยจะอัพให้สามารถเก็บเวลได้ถึง หกสิบ เนี่ยในวันอังคารที่ หก กันยายนนี้นะครับ การเตรียมตัวเรื่องแรกก็คือรีบฟาร์มเลเวลให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าเราจะเลเวลเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องรีบเวล หกสิบ ในวันแรก ๆ เลย เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสลงดัน Joint Operation หรือว่าดันปฏิบัติการร่วมเนี่ยในระดับความยากที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งระดับความยากที่ เจ็ด เนี่ยจะมีของสวมใส่สีทอง drop เนี่ยจำนวน สอง ชนิดนั่นเองนะครับ วิธีการฟาร์มเลเวลให้ไวที่สุดก็คือการลง Frontier Clash หรือว่าการลงปะทะสุดเขตแดนนะครับ ก็ให้ลงแบบ normal นะครับ ถ้าเกิดเรา ซี เอส เยอะก็สามารถกด เอ เอฟ เค ได้ แต่ถ้าเกิด ซี เอส น้อยก็แนะนำว่าให้เล่นมือดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเคลียร์ได้ wave สูงขึ้น ก็จะได้ อี พี มากกว่า รวมถึงจะได้ Support Point จำนวนมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่ สอง ก็ยังเกี่ยวข้องกับดัน Joint Operation ครับ ก็คือเราจะต้องดองขวด Vitality กับชิปเสบียงร่วมนะครับ เพื่อที่จะเอามากดใช้ตอนที่สามารถลงดัน Joint ระดับความยากที่ เจ็ด ตอนเลเวลหกสิบ ได้นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือตอนลงดัน Joint เลเวลหกสิบ เนี่ยเราจะได้ของทองจำนวน สอง ชนิดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราดองขวดม่วงไว้กดตอนนั้น แล้วก็เอาชิปเสบียงร่วมที่ drop คูณสองเนี่ยมาใช้ตอนนั้นนะครับ มันจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับ โดยตัวชิปเสบียงร่วมเนี่ยก็สามารถหาได้จากการเอา Support Point เนี่ยไปแลกรวมถึงทำ quest รายสัปดาห์นะครับแล้วก็ตอนนี้ตอนที่อัดคลิปนะครับมีกิจกรรมสตาร์กิจอยู่นะครับ ซึ่งสามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกตัวชิปเสบียงร่วมได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับขวดสีม่วงที่เอาไว้กดเพื่อเพิ่ม Energy สำหรับการลงดันจอยนะครับ ก็สามารถหาได้จากการซื้อที่ร้านค้านะครับ โดยขวดแรกเนี่ยจะใช้ ห้าสิบ คริสตัลดำนะครับ ขวดที่ สอง จะใช้ หนึ่งร้อย คริสตัลดำนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดงบไม่เยอะก็ซื้อแค่ สอง ขวดต่อวัน แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็แนะนำว่าซื้อ หนึ่ง ขวดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูดันจอยระดับความยากที่ เจ็ด นะครับ ว่าทำไมเราถึงควรดองขวดม่วงกับชิปเสบียงร่วมนะครับ เนื่องจากว่าตอน หกสิบ นะครับ ความยากระดับ เจ็ด นะครับ ดันจอยเนี่ยจะมีของทอง drop จำนวน สอง ชิ้นนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามดันเนี้ยค่อนข้างยาก เนื่องจากว่า ซี เอส ขั้นต่ำที่เขาแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ย การดัน ซี เอส ให้ขึ้น สี่หมื่น เนี่ยยังค่อนข้างยากอยู่นะตอนนี้นะครับดังนั้นก็พยายามหาปาร์ตี้ที่มีสุลต่านหรือว่ามีคนที่เติมพอสมควรเนี่ยให้พาแบกดันนี้นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาของรางวัลได้คุ้มที่สุดในการใช้ Energy นั่นเองนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือให้วางแผนการใช้พลังงานในการอัพอาวุธนะครับ ที่ผ่านมา สอง ข้อแรกเนี่ยผมจะบอกในเรื่องของ Joint Operation อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่า เราเนี่ยควรแบ่งพลังงานไปใช้เพื่อหาของสำหรับอัปเกรดอาวุธด้วยนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยในการอัปเกรดอาวุธเนี่ยครับมันจะใช้ของเริ่มเยอะแล้ว โดยเฉพาะของระดับสีทองนะฮะ ซึ่งบางอย่างเนี่ยค่อนข้างหายากอย่างเช่นพวก nano fiber ที่เป็นสีฟ้าครับ หายากมากๆ ดังนั้นเราควรวางแผนการใช้พลังงานโดยการลง Stargate ที่มีเฉพาะ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด Stargate แล้วปรากฏว่าเราไม่มีเลยนะครับ ให้เราลองถามเพื่อนของเราหรือว่าคนในกิลด์ของเรานะครับว่ามีคนไหนที่มี Stargate สาม ดาวที่ drop ของทอง สอง ชิ้นบ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอีกก็ให้เก็บ Energy ไว้เพื่อเอาไปใช้ในวันถัดไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด Energy มันล้นจนแบบจะเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองหาจากแชทโลกดูนะครับว่ามีคนเนี่ยประกาศรับตี้ไหมนะครับ ก็ให้เข้ามาที่แชทโลกแล้วก็เข้ามาที่ Recruit หรือว่าภาษาไทยก็คือคัดเลือกนะครับ ก็ให้ดูเฉพาะที่เป็น สาม ดาวก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะได้ของทองเยอะที่สุดก็คือ สอง ชิ้นนะครับ แต่ว่าตี้เนี่ยจะเต็มเร็วมากเพราะว่ามีคนเนี่ยรอเปิดแชทโลกเพื่อรีบเข้าตี้อยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะถ้าเกิดมีเวลาเล่นแนะนำว่าให้บริหาร Stargate ดีๆด้วยนะครับ มาเรื่องที่ สี่ ก็คือเตรียมของอัพ Matrix นะครับ เพราะว่าพอตัวละครเราเลเวลหกสิบ แล้วนะครับ เราจะสามารถอัพ Matrix เนี่ยขึ้นที่เลเวลหกสิบ ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้มันจะเริ่มยากขึ้นเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ทรัพยากรในการอัพ Matrix เยอะนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเราหา Stargate แบบหาของทอง สอง ชิ้นไม่เจอเนี่ย ก็หันมาลงสวรรค์ Matrix ในส่วนของบททดสอบห้วงมิติหรือว่า Dimensional Trial ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะหาของอัพ Matrix นั่นเองนะครับต่อให้เราไม่ได้อยากลงบททดสอบห้วงมิติก็ตาม แต่เราก็ควรลงเพราะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะแจกของจากการที่เราลงดันบททดสอบห้วงมิติเนี่ยจำนวนกี่ครั้งขึ้นไปด้วยนะครับ มาถึงข้อที่ ห้า แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงเลเวลก่อนถึง หกสิบ นะครับ ก็คือตอนเลเวล ห้าสิบเก้า นะครับ เราจะสามารถใช้ผงคริสตัลทองเนี่ยไปแลกของสวมใส่สีทองได้ก็คือในส่วนของเข็มขัด แล้วก็ในส่วนของหมวกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากเน้น damage แรงๆก่อนก็แลกในส่วนของหมวกก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเน้น critical กับเน้น attack ด้วยเนี่ยก็นำเลือกขึ้นไปก่อนเพื่อไปแลกในส่วนของถุงมือนะครับ เพราะว่าจะได้ทั้งโจมตีแล้วก็ได้ทั้ง critical ด้วยนะครับ หรือว่าแลกรองเท้าก็ได้ครับ แม้ว่า status พื้นฐานของรองเท้าเนี่ยจะไม่ได้บวก critical แต่ว่าสถานะแบบสุ่มที่ได้มาเนี่ยมันจะมีบวก critical ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายเป็นของแถมแล้วกันครับ ก็คือการเตรียมตัวเข้าสู่ Artificial Island นะครับ ซึ่งเกาะนี้จะเป็นเกาะใหม่ ซึ่งจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ จะเป็น patch หนึ่งจุดห้า ซึ่งจะมีบอสใหม่ สอง ตัวก็คือบอสมังกรกับบอสกบนะครับ บอสมังกรจะ drop ในส่วนของ Matrix ซาเมียด้วย ในส่วนของบอสกบเนี่ยก็จะมี drop Matrix ของเซโร่นะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไปที่เกาะ Artificial Island เนี่ยเราสามารถเข้าได้โดยการขึ้นยานที่ท่าเรือเบนเจสนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงท่าเรือเบนเจสนะครับจะมียานจอดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องผ่าน quest ในเรื่องถึงระดับไหนด้วยนะฮะ อันนี้ผมลองเล่นที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ พอขึ้นยานปุ๊บตัวยานเนี่ยก็จะเข้าสู่ cutscene เพื่อพามาที่ Artificial Island นะครับ ซึ่งในแผนที่เนี้เราสามารถแก้ puzzle โดยหาเม็ดกาชาสีทองสีดำได้เช่นกันนะครับ โดย puzzle เนี่ยจะไม่แตกต่างกันเลยก็อย่างเช่นมีแบบดอกไม้เดเดเลียน หรือว่ามีหลุมที่มีน้ำมันก๊าซอยู่ข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงตอนที่ตัวละครเราเนี่ยเลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับ เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างบนเกาะนี้ได้นะครับ ซึ่งสิ่งปลูกสร้างนี้มันจะ generate เป็นวัตถุดิบต่างๆให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเงินสำหรับใช้จ่ายใน Housing Shop หรือว่าจะเป็นวัตถุดิบสำหรับทำ Matrix นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะพัฒนาตัวละครเช่นกันนะครับสำหรับเกาะ Artificial Island นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแนะนำการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่เลเวลหกสิบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ